มากินซุปกิมจิกันครับทุกคนเป็นซุปกิมจิเจนะครับใส่ตัวกิมจิเจแล้วก็เต้าหู้เพิ่มหน่อยนะครับ วันนี้กินเจอยู่นะครับเจบางวันนะครับ <laughs> แต่วันไหนที่กินเจก็คือจะเหมาหมดเลยนะครับเหมาทั้งวันเลย ขอชิมหน่อย อืม โอ้ยอร่อย อร่อยแบบเหมือนกินแบบซุปกิมจิทั่วไปเลยอ่ะ อันนี้กี้ใช้ซุปกิมจิของนิชชินนะครับทุกคนไม่ได้สปงสปอนอะไรหรอกเอออร่อย อืม มีแหงมีแหงอืมนี่กิมจิก็เป็นกิมจิของอันเนี้ยเป็นเจครับอืม พยายามหาซื้ออะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์เจไว้ก่อนสบายใจ ง่ายๆแต่ได้ใจความ โอ้ ได้สดน้ำแต่เส้นของนิชชินนี่เส้นเขาดีเนาะทุกคนเนาะอืม เต้าหู้ ว้าว ใครกินเจได้ทุกวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ เป็นไอเดียครับเผื่อว่าใครกินเจแล้วแบบเบื่อพวกแบบ จืดๆ แล้วอันเนี้ยอร่อยมาก มันเป็นซุปกิมจิ แล้วเราก็เอากิมจิมาเติมด้วยครับทุกคน อืม อืม เอาน้ำมาพักความร้อนนิดนึง <laughs> อาหารประเภทนี้ไม่ร้อนมันก็ไม่อร่อย อืม เส้นดี เส้นเป็นแบบเส้นกลมๆ เด้งๆคล้ายพวกเส้นโซบะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม นี่ชอบเส้นของนิชชินอยู่ละ ลองดูนะครับ ใครกินเจช่วงนี้เพื่อเป็นไอเดียทำทานง่ายๆ อร่อยจริง มันกินเพลินๆอ่ะ มันเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ากินแค่ไอตัวนี้ของเขาอ่ะ มันจะแบบเข้มข้นขนาดไหน เพราะว่ากี้เติมไอเนี้ยลงไปแบบทั้งซองเลยครับ ในซุป แต่นี่แบบอยากกินแบบน้ำพริกป้าแว่นมากเลยอะในเซเว่นอะ เป็นน้ำพริกเห็ดเจครับ หาไม่ได้เลยทุกคน ขายดีมาก ขายดีหรืออมรน้อยก็ไม่รู้ <laughs> อืม ขายดีแหละ เพราะว่าจริงๆอะพวกน้ำพริกเห็ดของป้าแว่นเนี่ยก็ขายดีอยู่ละ เคยกินแค่ครั้งเดียวเองมันอร่อยครับ อืมจำได้ว่าอร่อยเลย ดี เดี๋ยวต้องเติมเส้นเข้าไป อันนี้กี้เติมเข้าไปแค่ใส่เครื่องปรุงของสามซองครับ แต่ใส่ลงไปแค่สองซอง เพราะว่ากลัวเส้นอืดเนี่ยยังเหลือยังเหลือเอ่อเส้นอยู่ ซึบ เหมือนโฆษณาให้เลย สดน้ำแล้วมันแบบมีแหง โอเคครับทุกคนยังไงลองไปทำทานกันได้สำหรับคนที่ทานเจนะครับ ยังไงก็อนุโมทนาบุญกับคนที่ทานได้ด้วยนะครับ ครบทั้ง